พี่ชายเราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก้าง้อมครับ
เก่งมากขอบคุณมาก
เก่งมากเลยเรา
ไปค่ะทุกคนค่ะวันนี้คุณชายพาเรามาที่ภูเก้าง้อมค่ะนี่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนหมายเลข
9
ภูเก้าง้อมนะคะจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเลยครับ
สวยมาก นี่ดูสิมีเราคันเดียวเองนะ ทุกคนค่ะตอนนี้ให้ทายว่าอยู่ไหนแถนแตน นี่เราอยู่ชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่นาแห้วจังหวัดเลยค่ะนี่เขาจะมีน้ำกัน นี่ทุกคนจ๋า สุดเขตแดนสยาม เราจะขออยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะเราจะไม่ข้ามไปนะคะและยังไม่มีธุระอะไรนะ
ไปกินข้าวกัน
จะแบบตรงนี้เขียนว่าอะไรนะเปิดทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำในช่วง 8.00 ถึง 18.00 เก๋มากนี่ก็จะเป็นบ้านแบบ ฟิลนี้ แต่วันนี้ก็คือไม่ได้ถ่ายกับสะพานไม้ไม่เป็นไร ไม่ติด นะคะ หรอ
น้ำ